สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ ทำกีตาร์บ้านๆ กับ อาร์ บี กีตาร์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ช็อปของผมนะครับ ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการทำกีตาร์นะครับ จริงก็ไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้ครับ เริ่มต้นจริงๆผมก็มีแค่ชิ้นสองชิ้นเองนะครับ ที่เหลือผมก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจทำก็ค่อยๆเก็บไปครับ อุปกรณ์ ต้องซื้อครั้งเดียวครับ ก็มาเริ่มต้นชิ้นแรกกันเลยครับ ที่ผม ใช้มาตลอดนะครับ คือตัวนี้ก็อยู่กับผมมาสามปีแล้ว ตัวนี้เป็นมีพี่ชายคนนึงให้มาครับ แกมาสั่งทำคอ กีตาร์ผมแล้ว เครื่องเก่าผมมันเป็น trimmer ครับ พัง แกก็เลยให้ตัวนี้มาแบบฟรีๆเลยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นแท่นปรับหน้าไม้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี คลิปที่ผมเคยทำปรับหน้าไม้ไว้แล้วนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ ก็ ต่อไปนะครับ ก็เป็นถังลมนะครับ ใช้สำหรับพ่นสีครับ ก็เลื่อยสายพานนะ ตัวนี้ได้มาหลังสุดเลย หลังๆจะใช้แต่ตัวนี้นะครับ ก็จิ๊กซอว์นะครับ ตัวนี้ประมาณ สามร้อยกว่าบาทนะครับ สว่านตัวเล็ก สามร้อย ที่ก็เป็นพวก เลื่อยนี่ก็ใช้เลื่อยเฟดนะครับ ตอนนี้ผมก็สั่งมาประมาณ สามสี่ร้อยนี่นะครับ จำไม่ค่อยได้ ก็จะเป็นดอก ต่างๆครับ นี่เป็นดอก trimmer นะครับ เป็นดอกเราเตอร์นะ ครับ ที่ผมใช้ ก็เป็นตะไบ ตะไบของโซโล่นะครับ ชุดละ สองร้อยเก้าสิบเก้านี่นะครับ อยู่ในโฮมโปรนะครับ มีขาย จะเป็นพวก อันนี้กบไปเหล่าคอนะครับ เป็นสว่านมือครับ ตัวนี้ชอบมากเลยครับ ก็เป็นพวกแคมป์นะครับ ก็จะมี power tool ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็กบ นี่ก็ประมูลมาได้ในราคา ประมาณสี่ร้อยนะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีครับ ก็ไม่ได้ใช้งานหนักอะไร ก็พอใช้ได้ครับตัวนี้ ไปก็เป็นเครื่องขัดสั่นนะครับ ตัวนี้ อยู่กับผมมา มาก่อน เครื่องเราเตอร์อีกนะครับ ตัวนี้ เป็นยุคแรกๆที่ผมทำเลยได้มา ในราคา เก้าร้อย บาทนะครับ ยังใช้งานได้อยู่ครับ สี่ห้า ปีแล้ว ตัวนี้ก็เพิ่งซื้อมาใหม่ครับ สามร้อย กว่าบาท เป็นแบบ หมุนด้วยสั่นด้วยนะครับ ก็ไว้ ทำงานหยาบๆในดีครับ ตัวนี้ ก็ทำขัดตัวนี้แล้วมาเอาตัวนี้เก็บอีกทีนะครับ ต่อไปก็เป็น trimmer ครับ เอาไว้เจาะพวก ช่องเล็กๆ หรือว่าเก็บขอบเก็บอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็โอเคเลยครับ ตัวนี้มันสะดวกในการ เปลี่ยนดอกอะไรเงี้ย ก็ ตัวนี้ก็เป็นสว่านแท่นนะครับสว่านแท่นตัวเล็ก ตัวนี้ก็ประมูลมาได้ ในราคา หนึ่งพัน บาท ก็มาเจาะพวกรูน็อต ต่างๆเล็กๆนะครับรูปิกาดรูอะไร นี่ก็สว่านไร้สายก็ สะดวกดีครับ นี่ก็เป็น สว่านแท่นครับ ตัวนี้เนี่ย สองพัน บาทนะครับ นี่ผมก็มาดัดแปลง ทำเป็น thumb sanding นะครับ ก็คือ ใช้ในการขัด ขอบ body กีตาร์ที่ผมทำนะครับ ก็ใครสนใจก็ คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ สอนวิธีทำนะครับตัวนี้ ต่อไปก็เป็นเลื่อยมือนะครับ ก็เป็น template ที่ผมทำไว้ นี่ก็หน้ากากป้องกันฝุ่นนะครับ ปลอดภัยนะครับ ก็ นี่ครับ เป็นไม้ที่เราจะทำกีตาร์แจกกันนะครับ ตัวนี้เลย ไม้ชุดนี้เลย ลายอย่างนี้เลยครับ ก็ อย่าลืมกด sub ให้ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด sub นะครับ เราจะมาสุ่มแจกกัน ก็ตัวนี้เป็น ตัวเพาะไม้ครับ คือผมดัดแปลงมาจากแคมป์นะครับ แคมป์ตัว ตัวนี้ครับ ผมประมูลมาได้ ชุดนี้ประมาณ สามร้อย บาทได้ ห้าตัว มันหนีบไม่ค่อยอยู่ครับ ก็เลยตัดหัวออกแล้วก็มาเชื่อม ต่อกันแบบนี้ครับ ก็ใช้งานได้ดีพอสมควรครับ ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ ต่อไปก็ พวกอุปกรณ์สีพวกไม้อะไรผมจะเก็บไว้นี่ครับ นี่ก็ไม้เราไว้ทำคอนะครับ เมเปิล แล้วมันเบสที่น้องสั่งไว้นะครับ ไม่ได้ทำเลยช่วงนี้ไม่ค่อยสบายครับ ก็ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดประมูลนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จนะครับ เป็น ไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่ทั้งตัวเลย ทั้งตัวทั้งคอ single board จะเป็นเมเปิลนะครับ มาดูกันว่าจะประมูลเท่าไหร่ ไม่แพงหรอกครับตัวนี้ เดี๋ยวไว้ทำประมูลเล่นๆกันครับ สำหรับ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับ เอาเป็นว่าอย่าลืมกด subscribe ให้ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด sub แล้วกันนะครับ เดี๋ยว เราจะมาทำกีตาร์ร่วมกัน แล้วก็แจกกีตาร์ตัวนั้นไปเลยครับ ขอบคุณครับ